ไม่ได้หนูจำคำเรานะ ไม่ว่าใครจะรักษาหนูแต่ถ้าหนูใจไม่แข็งไม่มีใครรักษาหนูได้ ให้หนูตัวตัวหนูจำไว้เดี๋ยวเวลาเราอาบน้ำมันจะกระเด้งแล้วคืนนี้ถ้าได้ยินเสียงดังบนหลังคาอย่าทักนะ
ครับ
มันจะตีกันคืนนี้ ไม่ต้องกลัวมัน ไม่ตาย
ทำไมชอบกลัวกลัวที่สิ่งนี้มองไม่เห็นไง มึงเห็นมันยังมึงกลัวมันอ่ะ ฮะ เออมึงไม่ยังไม่เห็นมันเลยก้อย
ได้จับได้นะจับได้
จับได้แล้วจับได้
อยากได้
ไม่เอาได้ออกมา
หยุด
เอาได้ออกเงียบ
เนี่ยปัญหาเลย
ใช่ครับผมกั้นใจอยู่แต่ว่าผมไม่รู้ว่าผมจะแก้ปัญหาตรงไหน ตอนนี้แหละที่ว่าผมกั้นใจผมพอหลายรอบแล้วเขาไม่ให้ผมเลยนะ แล้วที่ว่าเขาจะหลับ ถ้าผมจะจับปั๊บเนี่ยเขาจะสะดุ้งตื่นเลยครับ จะเอาไม่อยู่เลย แล้วเชื่อชอบกรีดร้องนี่แหละ
ถูกขังเล่นจังขังอยู่
ออกมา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 
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ หนูเอาน้ำอะไรมา